สวัสดี เช้าวันอาทิตย์ค่ะ เช้าวันอาทิตย์ออกมาวิ่งกัน แดดกำลังออกค่ะ ร้อนแน่เลยวันนี้ เพิ่งจะสตาร์ทค่ะ ดูบริเวณรอบๆนะคะ อันนี้ Social Distance ค่ะ กั้นรั้ว โอเค เดี๋ยวเริ่มกันแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ 7 กิโล เสร็จแล้ว warm down ตอนนี้กำลัง warm down วิ่งรอบ สนาม สนามรอบสระในสวนหมู่บ้านค่ะ ลมเย็นมากเลย นี่เป็นสำนักงานนะคะ สำนักงาน รอบๆ รอบๆสระ อันนี้เครื่องออกกำลังกาย แต่ใช้ไม่ได้ ช่วงนี้โควิดระบาดค่ะ ก็ห่างไกลกัน คนก็วิ่งน้อยด้วยค่ะ คนไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าเขากลัวกัน โอ้ไม่ใช่ 7 โลค่ะ เหนื่อยเหมือนกันเนาะ เพื่อนๆอย่าลืมออกกำลังกายกันนะคะ ช่วงนี้โควิดระบาด ออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดี ต้านภัยโควิด โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บายค่ะ